คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นความชำนาญส่วนบุคคลไม่ได้มีการยืนยันใดๆว่ามันถูกต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ครับทิวนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนเทคนิคนะครับ การชิประยะประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบหลานะครับ ในกรณีที่ลูกนะครับจมอยู่ใน rough นะครับ แล้วจุดตก ก่อนถึงธงเนี่ยมีน้อยเพื่อให้ลูกวิ่งน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเล่น loft ที่หน้าเปิดนะครับ ก็คือ loft หกสิบนะครับ ตัวอย่างลูกนะครับ มาดูตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ลักษณะลูกจะจมอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าเราใช้เหล็กเปิดเนี่ย โอกาสที่มันจะสอดลูกได้ดีนะครับ แล้วก็ลูกโด่งจุดตกเนี่ยมันจะวิ่ง พอเหล็กหน้าเปิดนะครับ พอเวลาเราตีเนี่ยมันจะสอดลูกขึ้นไปครับ พอสอดลูกขึ้นไปแล้วเนี่ยลูกมันจะโด่งครับ ทีนี้มันก็จะวิ่งน้อยเพราะว่าจุดตกน้อย มันก็จะทำให้ใกล้เป้าหมายหรือใกล้ธงนะครับ ถ้าเราใช้เหล็กหน้าปิดเนี่ยโอกาสที่เราจะชิปรันเข้าไปเนี่ยครับ โอกาสที่มันจะทะลุสูงหรือว่าจะสั้นสูงนะครับ โอเค ลองดูนะครับ เราจะยืนประมาณกลางเท้านะครับตำแหน่ง แล้วก็เปิดใบเหล็กครับ เราสวิงลมก่อนนะครับ เราจะ ซองข้อมือนิดเดียวครับ ใช้ข้อมือแล้วก็ ตักมันขึ้นไป ตักมันขึ้นไปนะครับ อลองดูนะครับ ยืนกลางเท้าเปิดใบเหล็ก หักข้อมือนิดเดียว นี่เห็นไหมครับ ผลลัพธ์ แค่นี้ครับ ก็เพื่อนๆนักกอล์ฟลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะครับผม ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ